สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหยกอยู่ที่ Apps Medic Wellness Center นะคะ สำหรับวันนี้ครูหยกจะมานำเสนอท่าพิลาทิสในแบบพื้นฐานเพื่อจะช่วยลดอาการปวดของกระดูกสันหลังส่วนล่างนะคะ พอดีครูหยกได้ รับคำถามนะคะจากเพื่อนที่สนิทหนึ่งท่านนะคะได้ถามว่า เขามีอาการปวดหลังส่วนล่างมันพอจะมีท่าพิลาทิสท่าไหนที่สามารถช่วยให้เขา บรรเทาอาการเจ็บปวดที่เขามีอยู่ได้นะคะคำตอบก็คือในท่าพิลาทิสมีค่ะนะ ถ้าเพื่อนๆลองติดตามวิดีโอนะคะหรือได้ทำตามวิดีโอทั้งสามชุดนะคะที่ครูหยกโพสต์ไว้สำหรับขั้นพื้นฐาน อันนั้นเนี่ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะแต่วันนี้ครูหยกจะมา นำเสนอ เพื่อ คนที่มี ปวดที่มีปัญหาหลังส่วนล่างจริงๆเลยนะคะหรือใครไม่มีสามารถ ฝึกตามได้เหมือนกันนะคะ จะได้ยินครูหยกพูดคำว่า break down นะคะมันแปลว่าอะไรภาษาไทยก็ อีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าช่วยปรับท่าให้เราทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ท่าเต็มของเขามันก็มีอยู่แต่ณวันนี้มันอาจจะ ยังไม่ใช่เวลาของเราแค่นั้นเองนะคะอยากให้อดทนและฝึกต่อไปเรื่อยๆนะคะครูหยกเชื่อว่าทุกอย่างถ้าเราทำไปอย่างสม่ำเสมอมันจะดีขึ้นนะคะ มาเลยเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มด้วยท่าที่ชื่อว่า half roll back นะคะ อันดับแรกเราจะนั่งข้างหน้าแมทนะคะ แยกเท้ากว้างประมาณสะโพกของเรานะคะให้ฝ่าเท้าวางได้เต็มๆมือจับหลังต้นขานะคะออกแรงมือเพื่อยืดกระดูกสันหลังนะคะตัวอาจจะเอนมาข้างหลังเล็กน้อยไม่เป็นปัญหาเลยนะ ก้มศีรษะนะมอง ตรงท้องน้อยของเราไว้นะคะแค่ก้มระดับหนึ่งนะ ทำหลังเป็นรูปตัว C นะคะเราจะเอาตัว C เนี่ยเท่าเดิมแล้วโค้งไปข้างหลังและข้างหน้านะคะ อ่ะเราจะโค้งกระดูกสันหลังเนี่ยที่เป็นตัว C กว้างๆยาวๆเนี่ยไปข้างหลัง อ่าเท้ายังกดอยู่นะคะ C เท่าเดิมนะโค้งกลับมาข้างหน้าค่ะ อ่า ให้สังเกตว่าแขนมันจะยาวขึ้น ใช่ไหมขณะที่เราไปข้างหลัง อ่าเราโค้งมาด้านหน้า ทำทั้งหมดห้าครั้งนะคะเหลืออีกสามนะ อ่าเพื่อนๆลองเอาท้องไปแนบ นะกับกระดูก สันหลังนะคะ เราใช้การเข้าไปของหน้าท้อง เพื่อจะขยับร่างกายนะคะทุกครั้งเลย อีกครั้งหนึ่งนะ ตรงกลางลำตัวอยู่ตรงไหนก็ประมาณ ซี่โครงล่างนะคะ หรือชายโครงนะคะ จากตรงนี้ ห้าครั้งครบแล้วนะ เราจะนอนหงาย ท่าต่อไปชื่อว่า The Hundred นะคะ สำหรับคนไหนที่มีปัญหาตึงคอบ่าไหล่หาหมอนเล็กๆ หรือว่าผ้าขนหนูวางไว้ได้เลยนะคะ นอนหงายลงไป break down ท่าที่หนึ่งครูหยกให้เอาขา วางไว้ที่พื้นก่อนนะคะ อ่าจะชิดจะแยกไม่เป็นไรเลยอ่า มือกดไว้ก่อนอ่า ถ้า The Hundred จะโฟกัสที่ลมหายใจนะคะ ก็ได้นะ เราจะหายใจเข้านะ นับนะคะห้าจังหวะ เราจะพัมแขนนะ หายใจออก ห้า หายใจเข้า สาม สี่ ห้า ออก สอง สาม สี่ ยี่สิบ เข้า ซี่โครงขยาย แล้วหายใจออก ซี่โครงยังขยายอยู่นะคะ สามสิบ เราไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครไหวนะคะ ไหวก็สามารถงอเข่านะ แยกได้เล็กน้อย ส้นเท้าติดกันนะ ท้องยังแนบอยู่นะคะ กับกระดูกสันหลังอย่างพอดีพอดี เราพัมไป ห้าสิบ นะ เข้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วออก สอง สาม สี่ หกสิบ วันหนึ่งนะคะ ถ้าเราแข็งแรงขึ้น หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ลอง ก้มศีรษะนะ เรายกขึ้นมาแล้วมองให้เห็นสะดือตัวเอง อ่า เจ็ดสิบไปแล้ว วันหนึ่งฉันแข็งแรงขึ้น ฉันสามารถเหยียดขาได้ แต่วันนี้ยังไม่ให้เหยียดก่อนนะ ลองดูก่อน อยู่ให้ได้ อีกสิบครั้งสุดท้าย ใช่ หายใจออกคราวนี้เราหยุดพัมแขน บีบออกให้หมด ทุกหยดในปอด แล้ววางศีรษะลง อ่า โอเคนะคะ นั่นคือ The Hundred ท่าที่สาม เป็นท่าที่ชื่อว่า One Leg Circle แต่ครูหยกจะ break down ด้วยการทำ ten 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 ก่อนนะคะ ขณะที่นอนไหล่ติดสะโพกติดนะคะ เราจะยกขาขวาขึ้นมา เอาเข่าขวาไปแนบชิดกับเข่าซ้าย เราจะนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ ten แปลว่าสิบ ใช่ไหม เรานับ หนึ่ง สอง สาม ขณะที่กดหรือบีบท้องเข้าไปด้วย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วไปที่น่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากน่องแล้วไปตะตุ่มนะคะ แต่ยังไม่วางพื้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะทำทั้งหมด สาม เซตนะคะ ลองดูครูหยกทวนให้ใหม่เซตที่สองนะคะ เข่าเจอเข่านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ที่น่อง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตาตุ่ม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ สมมุติครบ สาม เซตแล้วเราอาจจะพักสักครู่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นท่าที่ชื่อว่า one leg circle นะคะ จำตำแหน่งที่เราทำ ten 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 ได้ใช่ไหม เราจะไล่ตำแหน่งไปเลยนะ เรายกขาขวามาประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ไม่ได้สูงมากนะ เราวนขาขวาเข้าไปที่ตำแหน่งเข่าซ้ายก่อนใช่ไหม ไล่ไปที่น่องซ้าย ตะตุ่มซ้าย แล้วเปิดออกเล็กน้อย แล้วยกมันขึ้น นี่คือหนึ่งวงนะ วนเข้าวาดลง ยกขึ้น สอง ถ้าทำได้พยายามคุมเข่าด้านซ้ายให้นิ่ง สาม ห้าวงนะ สี่ อีกครั้งหนึ่ง ห้า แล้วย้อนกลับ เปิดออกระดับเข่า น่องตะตุ่ม แล้วยกขึ้น หนึ่ง เปิดออกวาดลง ยกขึ้น สอง อ่า อีกสองครั้งนะคะ ขณะที่ยกขาขึ้นพยายามให้ก้นยังติดอยู่กับแมทนะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค One leg circle แบบ break down ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะลุกขึ้นมานั่งทำ balancing in the ball นะคะ ถ้าปวดหลังนอนตะแคงนะ ใช้มือดันตัวเองขึ้นมา ลุกขึ้นมานะคะ ท่านี้ครูหยกบอกไว้ก่อน ถ้ารู้สึกทำแล้วมัน control ไม่ได้ คุมไม่ได้ ข้ามไปก็ได้นะคะ แต่ครูหยกสาธิตให้ดูก่อน ท่านี้ชื่อว่า balancing in the ball นะคะ วางเท้าเหมือนเดิมนะคะ หรืออาจจะวางไว้ตำแหน่งที่เราทำ half roll back ก็ได้ก็คือ เท้ากว้างเหมือนเดิมนะ มือจับ อ่า ดักตรงหน้าแข้งก็ได้นะคะ ข้อเท้าก็ได้ อ่า แต่ครูหยกจะให้จับวันนี้หลังขาก่อนเพื่อง่ายนะคะ ใช่ เราก้มศีรษะทำหลังเป็นรูปตัว C นะคะ ก้มแล้วโค้งไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราลองลอยเท้าขวาขึ้นมาก่อน อ่า ส้นเท้าขวาขึ้นมาระหว่างนะ ส้นเท้าซ้ายล่ะ ใช่ ขณะที่ยกนะ ให้ ตัวอยู่นิ่งเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไร ขยับนอกจากเท้าที่มันยกขึ้นมา ถ้าเราสองทีละข้างได้แล้วเราสองข้างล่ะได้ไหม อ่า สองข้างได้ อ่ะ แล้วลองวางมันลง รู้จักตุ๊กตาล้มลุกใช่ไหม คล้ายกันเลยค่ะ ถ้ายกสองส้นเท้าสองข้างได้ อ่า แล้วเอาส้นเท้ามาติดกันไหวไหม โอเค ถ้าไหวโอเค เอ็นไปข้างหลังเล็กน้อยนะ เล็กน้อยนะคะ แล้ว เอ็นมาข้างหน้า ถ้าเท้าวาง ไม่เป็นไรเลย หรือถ้าใครจับ ตรงใต้เข่าหรือตรงข้อเท้าได้ โค้งเล็กๆ อ่า แล้วก็วาง แต่วัตถุประสงค์คือสุดท้ายเท้าก็ไม่วางนะคะ อ่า สุดท้ายเราก็สามารถทำ going light กับบอลได้ แต่นี้เนื่องจากเพื่อนปวดหลังนะคะ เอาแค่ balancing in the ball ก็ พอแล้วเนาะ ทำสักห้าครั้งสุดท้าย โอเคนะคะ พอได้นะ ต่อไปเราจะทำ abdominal series นะคะ อ่า นอนหงายลงไปใหม่นะ มือวาง ถ้า อ่า นอนหงาย นอนตะเริ่มจากนอนตะแคงก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครปวดหลัง อ่ะ แล้วก็พลิกตัวให้อยู่ตรงกลางแมท ท่าแรกนะคะ one single leg pull นะคะ หรือว่า single leg stretch เราจะงอนะ เข่าด้านขวามานะคะ เฉียงมาที่ไหล่นะคะ ส่วนฝั่งซ้าย เราจะเหยียดขึ้นไปบนเพดานนะคะ แล้วก็โค้งขึ้นมา ถ้าไหวนะ แล้วก็สลับ สิบครั้งนะคะ สอง อ่า เอาแค่เพดานถูกไหม สาม สี่ แล้วใครเมื่อยคอวางไปเลย ห้า ดึงดึงสลับ หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ครั้งหนึ่ง สิบ ระวางศีรษะลงนะคะ ต่อไปท่าที่ชื่อว่า double leg stretch แต่นี้ต้องระวังนิดหนึ่ง บางคนเหยียดขาคู่ ตรงไปแล้วรู้สึกเจ็บนะคะ รู้สึกเจ็บปุ๊บ ข้ามเลยค่ะ ไม่ต้องทำนะ ท่าเต็มก็คือลอง ลองดูอย่างนี้ก่อนได้ ลองเหยียดแขนขาขึ้นเพดาน เอาแค่เพดานนะ มือตรงกับหัวไหล่ใช่ไหม เท้าตรงกับสะโพก แล้วก็งอกลับ ตอนเหยียดไปนะ ท้องยังแนบอยู่หรือเปล่า ลองดูนะคะ แล้วงอกลับ ถ้าใครได้นะ ไหนลองโค้งศีรษะขึ้นมา มองให้เห็นสะดือตัวเองไว้ตลอด ยืดขึ้น แล้วก็งอกลับ ทำห้าครั้งนะคะ อีกสักสองครั้ง แล้วก็งอกลับ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สังเกตดูหน้าท้องตัวเอง ไม่ ไม่ป๊อปออกมาเลย อ่า ระวังศีรษะหมด abdominal series หมดไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็น spine stretch forward ลุกขึ้นมานะคะ เวลาลุกก็นอนตะแคงพยุงตัวขึ้นมาก่อน อ่ะ แน่นอนแหละ ปวดหลัง อาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะมีความตึงหลังขึ้นนะคะ แม้กระทั่งหลังล่างหรือว่าหลังขา ถ้านั่งแล้วเหยียดขาตรงไม่ได้ไม่เป็นไรเลย ลองงอนิดนึงได้เหมือนกันนะคะ งอให้เรารู้สึกสบายนะคะ มือเราวางไว้ที่ อ่า ระหว่างขานะคะ ครูหยกขออนุญาตเอาขาไว้ที่พื้นนะคะ เอ่อ ส้นเท้าตั้งขึ้นนะ เราหายใจเข้าเพื่อยืดหลังตรงนะคะ หายใจออกเราก้มศีรษะ เรายืดกระดูกสันหลังไปด้านหน้าของเรา ด้านหน้าทิศของเพื่อนๆคือไปกลางกระหม่อมนะคะ หรือกำแพงด้านหน้านะคะ ก้นยังแตะอยู่นะ เราเดิน ท่ามันคือ spine stretch forward ก็คือยืดกระดูกสันหลังนะคะ หายใจออกหมดปุ๊บ หายใจเข้ากลับมานั่งตัวตรงเหมือนเดิม วันหนึ่งนะ เราสามารถทำแล้วก็ขามันจะค่อยๆเหยียดตรงไปได้นะคะ อืม โค้งไป ทั้งหมดห้าครั้งนะคะ แล้วก็เข้ามา หรือถ้าใครไม่ถนัดนะ สามารถมือวางไว้ตรงนี้เลย หายใจเข้าออกแรงกดเล็กน้อย หายใจออกก็ไล่ระดับไปเลยค่ะ ไล่ไปถึงข้อเท้าเลยไหวไหม อ่า อีกสักครั้งหนึ่งนะ หายใจออกให้เกลี้ยง ข้อเท้ากระดกไว้ตลอดเนาะ จะได้ยืดหลังขา ออกให้หมดเลย แล้วหายใจเข้าก็จะ full cycle ของเขาเองนะคะ จบไปละ Spine Stretch Forward ต่อไปจะเป็น Side Leg Series นะคะ ทำได้ท่านี้ลองดู นอนตะแคงนะคะ หัวไหล่กับสะโพกให้อยู่ตรงขอบแมทด้านหลังนะคะ เหยียดขาตรงมานะ มันจะเฉียง สี่สิบห้า องศามาที่ลายเสือด้านหน้านะคะ ศีรษะวางไปเลยก็ได้นะ ไม่ได้ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าใครนอนแล้วเข็ดคอนี่ ไอ้พับข้อศอกช้อนศีรษะมาได้ วันนี้ครูหยกสาธิตเวอร์ชันนี้นะคะ มืออยู่ตรงไหนดีมือนี้นะ ประมาณหน้าอกนะ ตรงซี่โครงของเรานะคะ แนบไว้ ใกล้กับท้องให้รู้สึกว่าเออท้องมันได้เข้าไปจริงๆนะ ตัวยังยืดอยู่ใช่ไหม ขายังยืด ท่าแรกก็คือ up down เราจะยกขาบนขึ้น แล้วก็วางลง อ่า ลองดูนะ ยกระดับไหน สูงแค่ไหนก็ได้ที่ตัวไม่แกว่งนะคะ แล้วสะโพกไม่หงายเงิบไปด้านหลัง เออ เอาที่เราพอดีอาจจะยกแค่สะโพกก็ได้ แล้วก็วางห้าครั้งนะคะ อีกสอง อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปจะเป็น small circle นะคะ ก็คือวนวงเล็ก ไปด้านหน้า หนึ่ง เล็กสอง สาม วาดวงกลมเล็กๆให้มันอยู่ข้างหน้า สี่ ห้า แล้วเราจะย้อนกลับมาข้างหลังนะคะ ย้อน หนึ่ง ยังคงเป็น small circle นะ สอง สาม เออ สังเกตดูว่าตัวมันยังนิ่งอยู่ไหม อ่า สะโพกแกว่งหรือเปล่า ห้า โอเคนะคะ ทำทั้งสองข้างนะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปทำเองที่บ้านแล้วกัน อ่า ท่าสุดท้ายมันจะเป็นท่าที่ชื่อว่า teaser นะคะ ท่านี้ อ่า ถ้าใครมีอาการปวดหลังส่วนล่างนะ อาจจะ modify ได้นะ ด้วยการนอนหงายลงไปนะคะ one leg teaser ก็ได้เหมือนกัน อืม เหยียดขา สี่สิบห้า องศา แขนยกขึ้นเพดาน ยกศีรษะขึ้นนะ โค้งขึ้นมา up อืม ก็ไล่ระดับวางลงไป อ่า ทำข้างละสามก็ได้นะคะ ขาไม่ต้องยกสูงนะ ปลายเท้าระดับสายตาพอเราขึ้นมาปุ๊บ ท้องไหล่อก อ่า ระวางลง อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็วางลง ใช่ แต่ถ้าใครไม่ได้นะ หรือทำแล้วรู้สึกเจ็บ ข้ามมาเลยค่ะ ท่านี้ไม่จำเป็นต้องทำนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับ พิลาทิสแบบดั้งเดิมในระดับขั้นพื้นฐาน ที่ประยุกต์ท่าสำหรับคนที่มีปัญหาปวดหลังส่วนล่างนะคะ ครูหยกหวังว่าวิดีโอชุดนี้สามารถช่วยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆของครูหยก หรือแม้กระทั่งผู้ฝึกใหม่นะคะ ที่ไม่เคยฝึกพิลาทิสเลย หรือไม่เคยออกกำลังกายอะไรมาเลยนะคะ สามารถเริ่มได้เลยนะคะ เริ่มวันนี้แล้วเราไปเรื่อยๆของเรานะคะ ใน ในเพจของเราเอาเท่าที่เราไหวนะคะ ฟังเสียงร่างกายตัวเองสำคัญที่สุด ถ้ารู้สึกเจ็บ หลังล่างหรือแม้กระทั่งส่วนไหนของร่างกายนะคะ หยุดสักนิดนึงแล้วค่อยไปต่อ หรือถ้ายังทำแล้วรู้สึกเจ็บอยู่ ข้ามได้นะคะ วันนี้อาจจะเราอาจจะไม่ได้ แต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆ ครูหยกเชื่อว่าร่างกายเราฉลาดและเรียนรู้ที่สามารถปรับตัวและแข็งแรงขึ้นได้นะคะ วันนี้ครูหยกลาไปก่อนนะคะ ใครมีคำถามสามารถเขียนใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ หรือว่าส่ง inbox มาทาง Facebook ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ